ก็อัปเดตเช้าวันศุกร์จ้ะพี่น้องจ๋า เมื่อวานนี้ลงไปวันพฤหัสเนาะ วันนี้เช้าวันศุกร์จ้ะ มันไม่หยุดจ้ะพี่น้องจ๋า ดูกองบ้าน นี่จะไปยังไง จะไปยังไงเนี่ย เต็มเลย โอ๊ย ไปไม่ได้แล้วมั้งพี่น้องเอ้ย โอ้ย หน้าต่าง โอ้ย ไปบ่ได้เลยนี่ โอ้ย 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 ดูรั้วบ้านข่อยพี่น้อง โอ้ย <laughs> ฮีนฟูนแมท ฟัก โอ้ย ยังไม่หยุด Fordi de blæser, der kommer her ved. Den her side. Jeg går, skip der gå. Jeg kan ikke gå her. โอ้ย เบิ่งพี่น้องเลย คุณนะ ความสูงของ ความสูง โอ้ย มันไม่หยุดนะพี่น้อง โอ้ย หิมะขาวโพก โอ้ย ก่อน ลูอิส สตอรี่จ้า อัปเดตวันศุกร์นะคะ สุดสัปดาห์เนาะ หิมะลงตั้งแต่เมื่อวานนี้ยันทั้งคืนวันนี้เนาะพี่น้องเนาะ ทั้งคืนยันเช้า เมื่อเช้านี่เกือบไม่ทันทำงานพี่น้องเอ้ย เอาหิมะออกจากไอ้นั่น เอาหิมะออกจากถนนเนี่ย ยังไม่มีคนเอาออกเลยพี่น้อง มีคนเอาออกจากถนนเนี่ย ต้องเดินลุยหิมะแล้วเรา นี่ไว้ โอ้โห หิมะไม่ใช่น้อยๆ ด้วยพี่น้อง นี่ เฮ้ย อัปเดตวันศุกร์เด้อพี่น้อง วันศุกร์หลังเลิกงาน มีแต่ต้นไอ้นี้เลยที่เขียวนะพี่น้อง <laughs> เห็นไหม โรงงาน โอ้ย ไม่มีใครมาเอาออกจากถนนพี่น้อง เดินยากมาก สงสัยต้องเดินบนถนนแล้วมั้งเนี่ย โอ้ย กองหิมะมาเทิงประทางเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย แล้วข่อยจะเดินจังไหนแล้วเนี่ย โอ้ย รถก็มา รถมาเราก็เดินไม่ได้อีกพี่น้อง เคิ่งแข้ง เคิ่งแข้งคุณ <laughs> กองพะนึงพะนึ มันเล่นทั้งลมทั้งฝนเลย เอ้ย ทั้งลมทั้งหิมะเลย <laughs> กูน้อยสวัสดิ์พี่น้อง ไปย่างลุยหิมะบ้างนะ เครื่องแข้งคุณ โอ้ย โอ้ย ตาย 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 ฮะ หมดสักทีเถอะ หมดสักทีเถอะ อาทิตย์หน้านี้จะไม่เห็นบอกว่ามีหิมะด้วย แต่จะมีลบ ลบเยอะพี่น้อง โอ้ย โอ้ย ไปย่างย่ำได้จนสิฮอดบ่อนอันป้ายรถเมล์เนาะบัดนี้ โอ้ย โอ้ย เหนื่อย เจ้าเอารถเบิกนะ มันทำงาน เดี๋ยว ขอ โอ้ย โอ้ย เอาพี่น้อง ย่างบนถนนนี่ล่ะ รถมาข้างหลังก็ทำไงล่ะ อ้าว นักเรียนไม่มาโรงเรียนเหรอวันเนี้ย ไม่เห็นมีรถเบิก นักเรียนโรงเรียนเอกชน พี่น้อง เขาไม่มาทำงาน ไม่มาเรียนเหรอวันนี้ โอ๊ย ดอกไม้ ทั่ว โอ้ย เหนื่อยเด้อพี่น้อง เสียงเศร้าจังเนี่ยก็อย่าว่ากันเด้ ย่างนำหิมะเมื่อยแท้ๆ เด้ แสดงว่านักเรียนไม่มาโรงเรียน มันรถแทรกเตอร์ แทรกเตอร์ก็ไถแต่ตรงนี้แล้วพี่น้อง <laughs> โอ้ย ปวดโพหมกม่วงหมกแตง หิมะปีนี้ เสียงเศร้าเงียบๆ ก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเอ้ย ย่างตรงถนนเลย รถมาจังขึ้น อัปเดต อัปเดต แถวบ้านนะยิ่งเยอะพี่น้องเอ้ย เด็กนักเรียนกลับบ้านกันหมดแล้วมั้ง ไม่ใช่นะ เดี๋ยวเราจะปีนขึ้นตรงนี้แล้วเด้อพี่น้อง โอ้ย ท่วมหัวเข่าข่อย ตรงนี้นะ ตรงที่รถเขาเบิกออกเนี่ย โอ้ย เหนื่อย ชีวิตกับการเดินทางพี่น้อง เดินทางไปทำงาน ตื่นแต่เช้ามืด คุ้ยหิมะออกจากถนน ออกจากทางเข้าบ้านนะพี่น้อง บ่ต้องจอดให้ข่อยดอก ข่อยบ่ทันได้ข้าม มันสิจอดให้ข้ามถนนตรงทางม้าลาย เฮ้ย โอ้ย เอารถคันนี้เขาวิ่งรอบเหรอ เบิกให้ที <laughs> พี่น้องเอ้ย เนี่ย ให้ดูรั้วด้วย นี่ต้นไม้ปลิวไสวสวยงามสง่าเลยพี่น้อง ร่ม เพราะต้นไม้มันมีใบไม้เนี่ย มันก็เลยไม่รู้ว่าลมหรือไม่ลมเด้พี่น้อง ถ้าดูในกล้อง แต่จะได้ยินเสียงนะ เฮ้ย โห เต็มสองข้างทางจ้า ลูอิส สตอรี่จ้า วันนี้วันศุกร์อัปเดตถนนรถไฟจ้าพี่น้องจ้า โอ้ย ลงมาแรงเนาะ ขาวโพลงเลย เหลือแต่เหล็ก <laughs> เหลือแต่เหล็กเขาให้รถไฟวิ่งอะ ฝั่งโน้นนะพี่น้อง เป็นรอยเลย รถไฟวิ่ง โน่นมาแล้ว รถไฟมาแล้วพี่น้องเอ๋ย แต่วันนี้ก็ไม่หนาวนะ แต่หิมะตกพี่น้อง ไม่หนาวนะวันนี้ไม่หนาว เพราะว่าลมมันหายไปหน่อยนึงละ เมื่อวานนี้ลมแรงแล้วก็หนาวมาก มันติดลบเมื่อวานนี้ วันนี้ 1 องศาจ้ะ ตอนนี้นะ เมื่อเช้านี้ก็ลบอยู่ แต่ว่าตอนนี้ 1 องศา รอรถไฟมา เราไม่ได้นั่งรถไฟนะ เราก็จะรอดูรถไฟ เมืองกองมาเรื่องเทิงเทิงเลยพี่น้องนี่ ไม่หนาวเราก็จะไม่เข้าไปนั่งตรงโน้นนะพี่น้อง เพื่อนอีสานมาจอดเทียบฉัน ไม่ต้องร้องหรอก <laughs> นี่ มาแล้ว รถไฟไม่ยาวด้วยพี่น้อง จอดเทียบฉัน เดี๋ยวอีกหน่อยฝั่งทางนี้ก็จะมานะ จะไปทางโคเปนเฮเกน เนี่ยชีวิตหนาวยังไงก็ต้องทนนะพี่น้องเอ้ย เราต้องอยู่ให้ได้จ้ะ แต่เวลาหน้ามันก็มีหน้าหนาวก็ 6 เดือนเนาะพี่น้องเนาะ หนาวมากก็จะประมาณนี้ 3 เดือน หนาวมาก ก็ช่วงหน้าร้อนก็พอดีสบายเลยทีเนี้ย อากาศกำลังดีเลยหน้าร้อน เสียงรถไฟ คนไม่เยอะวันนี้ เพราะว่า คนในรถไฟเต็มเลย <laughs> แต่คนลงน่ะไม่เยอะ <laughs> อัปเดต อัปเดตหิมะจ้ะพี่น้องจ้า โอ้ย เบิ่ง ขาวโพลนไปด้วยหิมะพี่น้อง เอาเข้าไป เมื่อเช้านี้เกือบออกไม่ได้ <laughs> เฮ้ย เกือบออกไม่ได้พี่น้อง พู้นทางหลังบ้านพู้น นกกานี่มันบ่ได้ย้านหิมะ ย้านลม ย้านฝนเลย โอ้ย พี่น้อง เบิ่ง มันพัด มันพัดเข้าบ้านข้อย เฮ้ย หนาว มันพัดเข้าบ้านข้อย โอ้ย สูงเทื่อหัวเข่าเลยพี่น้องเอ้ย เอากระเป๋าข้อย พู้น เฮ้ย <laughs> บ้านรถตัดหญ้าพี่น้อง เฮ้ย หนาว หนาว โอ้ย นกมันบ่ได้ย้านแหม พู้นน่ะ นกหนาวบ่เป็นพี่น้อง มันม่วนมัน